ตัวปอพาเที่ยวเสาร์อาทิตย์นี้เราไปกันที่วัดแดงธรรมชาติค่ะ เลี้ยวรถเข้าไปปุ๊บจะต้องสะดุดตากับพระพุทธรูปปางนาคปกขนาดใหญ่
โอ้ใหญ่บึ้มเลย
วัดอยู่ลึกพอสมควรค่ะ
อืมหันหน้า
แดงธรรมชาติเป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา พระประธานในพระอุโบสถชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโต ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ศิลปะสมัยอยุธยา ข้อมูลบอกไว้ว่าพระประธานองค์นี้มีความเก่าแก่กว่า สามร้อย ปีค่ะ พุทธรูปปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี บริเวณบันไดทางขึ้นมีรูปปั้นพญานาคราช เป็นประติมากรรมที่มีความประณีตสวยงาม วิจิตรมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของวัดนี้คือพระพุทธรูปปางนาคปรกองค์ใหญ่ขนาดมหึมา ที่ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ มองเห็นมาแต่ไกล บริเวณด้านหลังปรกพระพุทธรูปนาคปรก มีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ ไว้ให้เราไปสักการะขอพรกันด้วยค่ะ ภายในวัดมีองค์พระพิฆเนศ วิหารพระศิวลี วิหารหลวงพ่อโสธร วิหารพระสังกัจจายน์ ราหูอธิกสุรทิน วิหารหลวงพ่อเสือสำหรับผู้ที่เกิดปีขาล
อื ม
อ่าเราก็ได้เดินชมรอบวัดดูรายละเอียดของวัดไปแล้วนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยมาวัดนี้ก็ครบทุกอย่างแถมมีวิวดี มีจุดไฮไลท์มีริมแม่น้ำด้วยนะครับ ก็ขอลาด้วยภาพหลังองค์พระกับท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ